สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่มีข้อมูลการเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดมาฝากน้องๆนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์กับน้องๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปที่ร้านขายนกกันก่อนเนอะ ตามร้านขายนกที่เราเห็นเลิฟเบิร์ดอะค่ะ เราก็จะเห็นนกขอบตา นกไม่ขอบตา แล้วก็กลุ่มของนกหัวดำนะคะ ราคาของนกเลิฟเบิร์ดก็ขึ้นอยู่กับสีสันของมันด้วยนะคะ รายละเอียดเรื่องสีพี่จะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะคะ คือถ้าเราเห็นตามกรงที่เขาขายทั่วไปอ่ะก็จะอยู่อายุประมาณสองเดือนสามเดือน นี่ไม่รวมนกพร้อมทำนะคะ ถ้านกพร้อมทำอายุต้อง เจ็ดแปด เดือนขึ้นไปแล้วนะคะเลิฟเบิร์ดอะค่ะ และถ้าน้องๆอยากจะเลี้ยงนกให้เชื่อง ก็ต้องเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นนกไม่ขอบตา ราคาจะสูงกว่านกขอบตานะคะ นกไม่ขอบตาราคาณตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแล้วแต่สีด้วยนะคะ มันก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะเรื่องสีเนี่ยค่ะ เราซื้อมาในช่วงลูกป้อนนะคะ มันก็ยังเลี้ยงเชื่องอยู่นะคะ อันเนี้ยไม่ขอบตา ถ้าเป็นนกขอบตา ราคาก็จะถูกลงกว่า จะอยู่ที่ ห้าร้อยหกร้อย เองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ราคาไม่สูงค่ะ แต่มันเลี้ยงถ้าเราเอาใจใส่เชื่องค่ะ การที่เราดูนกลูกป้อนนะ เราเลือกดูที่ปีกด้วยนะคะ ขนคุมทั้งตัวไหม คือและนิ้วเท้า เวลาเกาะมือเรา นิ้วจะต้องค่อมแบบนี้ นิ้วมีพับมีงอไหม นิ้วขาดหรือเปล่า เราเช็คให้ละเอียดก่อนซื้อนะคะ ตามีรอยยุงกัดไหม ตาใสไหม มีรอยแบบว่าน้ำตาไหลไหม ปากขบกันเป็นรูปทรงไหม คือเราต้องเช็คนกให้ละเอียดก่อนซื้อนะคะ นี่เรามาดูตัวนี้ของพี่นะ อันเนี้ยคือยังไม่ลงรัง ตัวเนี้ยคือถ้าเราจะล้วงออกมาป้อน ถ้าน้องๆเลี้ยงอยู่นะ ก็ช่วงประมาณนี้ก็เอาออกมาป้อนได้แล้วค่ะ พี่ใช้ นูทรีเบิร์ด เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ การชงนกหนึ่งตัว น้ำหนึ่งช้อนนะคะ ต้มน้ำร้อนมาเดือดๆแล้วพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าน้องๆไม่มีที่วัดอุณหภูมินะ แล้วก็ อาหารน้องๆดูนะ ถ้านกหนึ่งตัว พี่จะใช้อาหารประมาณครึ่งช้อนเล็กอันนี้เองนะคะ กับน้ำหนึ่งช้อน เห็นไหมเมื่อกี้ที่พี่ตักลงไป แล้วคนให้เข้ากัน อันนี้จะประมาณนกหนึ่งตัว และนกหนึ่งตัวทานก็ไม่เท่ากันนะ ปริมาณอ่ะ อย่างตัวเนี้ยนะ พี่ลองป้อนเขาไปมื้อเช้ามื้อหนึ่งแล้วนะ เขากินได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ซีซีอะค่ะ และอาหารเนี่ยที่เพิ่งชงใหม่ๆอ่ะยังป้อนนกไม่ได้เลยนะคะ กระเพาะทะลุเลยนะคะ ทีเนี้ยเรามีวิธีวัดถ้าเราไม่มีที่วัดอุณหภูมิใช่ไหมคะ เอาเนื้อส่วนอ่อนๆของเราอะค่ะ หยดอาหารลงไปถ้าเราไม่รู้สึกร้อนแค่อุ่นๆน้อยๆอะค่ะ เราก็ป้อนได้เลยค่ะ เราก็คลำที่กระเพาะพักดูนะคะ ไม่มีอาหารตกค้างแล้ว เราก็ป้อนเขาได้ เพราะพี่ป้อนมื้อเช้าเขาไปรอบนึงแล้ว อันนี้พี่เพิ่งล้วงเขาออกมา เขาเลยยังขออาหารไม่เป็นนะคะ เนี่ยพี่ก็ลอง เจ็ดซีซีอะค่ะ พอดีกับอาหารที่ชงนะคะ เขาจะทานประมาณนี้ เพราะว่าคือไม่แน่นมากเกินไปอะค่ะ ค่อยๆฟีดอาหารเข้าไปนะคะ แรกๆเป็นธรรมดานะของนกที่แบบเพิ่งถ้าตามร้านอะถ้าเขาขอกินเป็นเนี่ยก็ดีเลย แต่อันเนี้ยพี่เพิ่งล้วงเขาออกมาป้อนนะคะ เขาเลยยังขออาหารไม่เป็นค่ะ เนี่ยค่ะ เอาแค่พอตึงๆจับแล้วแบบว่าไม่แน่นมากอะค่ะ เหมือนเรากินอาหารนะคะ ไม่แน่นเกินไปนะคะ คือเราทำแบบเนี้ยทุกมื้อนะคะ สามเวลาถ้านกประมาณเนี้ยพี่จะให้เขาเช้ากลางวันเย็นนะคะ ถ้าเป็นนกเล็กมากๆกว่านี้นะ พี่ก็ไม่แนะนำให้น้องมือใหม่ซื้อนกแบบว่ายังขนไม่ขึ้นน่ะ มาป้อนเนอะ มันจะลำบากเราเพราะมันต้องป้อนหลายมื้ออะค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ใส่เขามั่งนะ พี่จะใช้ขี้เลื่อยอะค่ะ ขี้เลื่อยอัดแท่งแบบดีหน่อยนะคะ มันก็จะไม่มีความหยาบมากนะคะ เราก็ลองก้นของกล่องของเรานะคะ ใส่ตะแกรงเนี่ยค่ะกันอึตะแกรงแบบนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ น้องๆลองหาซื้อมาใช้นะ พี่ใช้อยู่พี่ว่ามันดีอะค่ะ นกก็จะไม่ไปเหยียบอึตัวเองนะคะ เวลาเขาเดินนะคะ อันนี้คือนกเล็กๆเนอะ เวลาเราใช้เราใช้แบบนี้ได้ แต่ถ้าเขาเริ่มจะบินแล้วใช่ไหม เราก็ใช้ตะกร้าแบบนี้ค่ะ แล้วเราพันสกอตเทปเหมือนทุกคลิปที่พี่ทำเลยค่ะ แล้วก็หาตะข่ายเขียวนะคะ มาวาง คือเราวางขี้เลื่อยไปก่อน แล้วก็วางตะข่ายเขียวทับอีกทีนึงนะคะถ้าเป็นอาหารนกโต อันนี้พี่พูดเผื่อไว้ให้เลยนะ ถ้าเป็นนกโตที่พี่ใช้นะ ก็จะเป็นอาหารทั่วไปอะค่ะ ของเลิฟเบิร์ดที่มันเลิฟเบิร์ดเนี่ยอย่าลืมนะ ต้องเจาะเป็นกล่องไว้นะ ไม่นั้นมันเทอาหารหกหมดเลยค่ะ อาหารที่ใช้ทั่วไปนะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ ในนั้นนะ ของพี่นะ ก็จะเป็น millet ใช่ไหม แล้วก็ข้าวโอ๊ต ข้าวไร เม็ดทานตะวัน อันเนี้ยผลไม้อัดเม็ด ถ้าช่วงที่แบบเขาวางไข่เนี่ย พี่ก็จะเพิ่มโปรตีนให้เขาโดยการใช้ไข่เนี่ยค่ะ ไข่ผงอบแห้งแบบนี้นะคะ ใส่ไปให้เขาด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มโปรตีนให้เขาค่ะ คือร่างกายเขาต้องใช้พลังงานในการเลี้ยงลูก ในการวางไข่อย่างเงี้ย เราเสริมอะไรได้ก็เสริมไปนะคะ ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นอาหารสดก็เป็นพวกข้าวโพดอะค่ะ แอปเปิลเขาก็กินนะคะ แล้วก็หญ้าขนค่ะ หญ้าขนเนี่ยเลิฟเบิร์ดเอาไปทำรังกระตุ้นการไข่ได้ดีเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแคลเซียมที่เราจะต้องเพิ่มให้เขาพี่ใช้กิจนะคะ ก็คือเพิ่มให้เขาอะค่ะ คืออาจจะเป็นแคลเซียมน้ำ แคลเซียมก้อน แคลเซียมเนี่ยมาได้จากหลายอย่างเลยค่ะ เปลือกไข่ก็ได้ค่ะ ที่เราทานแล้วเอาเปลือกไข่นะคะ ไปทำความสะอาดเอามาให้เขาก็ได้ค่ะ และมาพูดถึงวิธีการสังเกตเพศของนกเลิฟเบิร์ดนะคะ บางทีเราปล่อยกรงรวมอะค่ะ การสังเกตเพศก็จะดูที่การจับคู่กันอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวผู้เขาจะขย้อนอาหารให้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียก็จะเข้าไปอยู่ในรัง อันนั้นมันก็จะสังเกตง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปซื้อนกตามท้องตลาดแล้วเราอยากรู้ว่ามันเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะคะ มันก็มี การจับตะเกียบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กมากๆจริงๆอ่ะการจับตะเกียบมามันก็มีผิดพลาดได้นะคะ คือถ้านกเด็กมากๆอ่ะตะเกียบมันจะจับยากมากเลย มันมีการผิดพลาดพี่ก็เจอกับตัวเองมาแล้วนะคะ เราลองมาดูสังเกตนกโตถ้าเราเราจะลองจับตะเกียบนะ คือถ้าดูเพศเมียกับเพศผู้นะคะ เพศเมียช่องท้องจะดูห่างกว่าใช่ไหม อย่างที่ใครๆบอก เพศเมียค่ะ เวลาเราจับไปปุ๊บเนี่ย เราจะมีเหมือนเอานิ้ววางได้อะค่ะ มันห่างแล้วมันก็จะเป็นหลุมลงไปอะค่ะ ยิ่งถ้าตัวไหนเคยไข่แล้วนะ มันจะชัดมากเลยค่ะ ตัวผู้เนี่ยมันจะติดติดกันอะเป็นแท่งๆขึ้นมาแข็งๆอะค่ะ มันมีความต่างนะคะ ถ้าน้องๆจับบ่อยๆจะเข้าใจค่ะ แล้วมาดูคู่นี้ที่พี่เคยทำคลิปไป แล้วมีน้องคนนึงมาเม้นบอกพี่ว่ามันเป็นตัวเมียกับตัวเมีย พี่ก็เลยตอนนั้นอะคือตอนซื้อมาที่ร้านเขาจับมาให้มันยังเด็กอยู่ อันนี้มันน่าจะเกิดความผิดพลาดอะค่ะ เพราะ เพราะว่าพี่เข้าใจว่าการไข่ของมันอะมันเป็นผู้กับเมีย แต่จริงๆแล้วอะคือพี่มารู้ว่าตัวเมียกับตัวเมียมันก็ไข่ได้นะคะ เนี่ยที่พี่เห็นมันไข่บ่อยๆ ทีนี้พี่พอศึกษามาพี่ลองมาจับตะเกียบจริงๆด้วยมันเป็นตัวเมียกับตัวเมีย คือพี่อะเลี้ยงมันมาเป็นปีแล้วอะค่ะ คือมันอะร่างกายมันอะสมบูรณ์แบบพร้อมผสมเต็มที่แล้วอะ แต่พี่ก็ไม่เคยเห็นมันผสมไง มาเปิดทีไรก็เห็นไข่มัน และถ้าจะเช็คเพศให้ชัวร์เราต้องส่งแลบตรวจเป็น ดี เอ็น เอ นกออกมาว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย อันเนี้ยใบเนี้ยพี่เอาเจ้าซันโต้ไปตรวจนะ แต่เลิฟเบิร์ดอะพี่ก็ไม่ได้ไปตรวจนะ เพราะว่าราคาค่าตรวจมันสองร้อยห้าสิบอะ มันมีความพี่มีความรู้สึกว่าราคามันสูง พี่ใช้สังเกตพฤติกรรมมันเอานะคะ จับให้มันจับคู่กันนะคะ คือแบบนี้ก็คือมีได้ทั้งตรวจเลือด แล้วก็ดึงขนไปตรวจนะคะ คือพี่ก็เคยมีอยู่ในคลิปก่อนนะคะ และบางทีอะค่ะ น้องๆที่เพิ่งเลี้ยงใหม่ๆนะ อย่าเพิ่งไปเร่งรีบให้มันผสมพันธุ์นะคะ เลิฟเบิร์ดอะ เพราะว่าถ้าเราเร่งมันอะ มันไข่มาก็ไม่มีเชื้อค่ะ พี่อะเป็นกับตัวพี่เลยอะ คือคิดว่า ห้าหก เดือนอะ มันแบบว่าสมบูรณ์แน่นอนแล้ว พอพี่ใช้อาหารแบบดีๆเลี้ยงมันเลย ไข่มันก็ไม่มีเชื้อค่ะ บางทีนะ เรารออายุมันถึงวัยนะเนี่ย มันผสมพันธุ์กันประมาณ สิบ วันน่ะ แปดถึงสิบ วันก็ไข่ใบแรกแล้ว แล้วเว้นไปวันหนึ่งนะ มาดูวันต่อมานะ เนี่ยอย่างคู่เนี้ยของพี่อ่ะ มันก็ไข่ใบที่สองออกมาแล้วอะค่ะ คืออายุนกของพี่อ่ะเกือบปีแล้ว ส่วนคู่นี้ที่บอกว่าเป็นตัวเมียกับตัวเมียใช่ไหม พอพี่รู้ว่ามันเป็นตัวเมียกับตัวเมียนะ พี่ก็พยายามหาตัวผู้นกโต แล้วก็ซื้อมาใส่กรงรวม แต่ส่วนที่มันจับคู่จริงๆอ่ะ มันเป็นนกที่พี่เขาให้พี่มา มันเป็นนกที่ขาหักอะค่ะ นกที่ไม่สมบูรณ์อ่ะ แต่พี่อะชอบสีมันคือตัวเขียวๆฟ้าๆเนี่ยค่ะ วันที่สามสิบสิงหาพี่ได้มันมาใช่ไหม แล้วพี่ก็พักเหมือนแบบว่าให้มันอ่ะเหมือนแบบจีบๆกันอยู่ข้างกรงอ่ะ พี่ก็เห็นพฤติกรรมแล้วมันเหมือนกับว่าเอาหน้ามาจีบๆกันอยู่ติดกับกรงเดียวกันอ่ะ พี่ก็เลยลองจับมันใส่กันอ่ะ แล้วมันก็เหมือนแบบว่า มันเหมือนนกที่ชอบกันเราจะสังเกตเห็นง่ายๆอ่ะคือมันจะเข้ามาอยู่ใกล้กันอ่ะพี่ก็เลยจับมันแยกออกมาเลยเนี่ยแต่นกตัวเนี้ยมันขาหักนะตอนแรกพี่ก็ยังคิดอยู่เลยว่านกที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะมันจะสามารถให้ลูกเราได้ไหมผ่านไปเกือบยี่สิบวันน่ะพี่ก็จับมันเข้าคู่แยกใส่กรงเดี่ยวเลยทีเนี้ยมันอ่ะคือด้วยความที่พี่เห็นมันคอยจะขี่กันไปขี่กันมาอย่างเงี้ยแต่พี่อ่ะไม่เห็นมันผสมพันธุ์กันนะเพราะพี่ก็ไม่ได้เฝ้าดูมันตลอดอะค่ะพอมันอยู่ในกรงแยกเดี่ยวๆใช่ไหมแล้วอยู่ในมุมๆอ่ะ พี่ก็ไม่เห็นนะจนแบบว่าผ่านไปเกือบเดือนนะคะคือด้วยความที่มันน่ะพี่แน่ใจแล้วว่ามันชอบกันแน่นอนวันที่สิบเจ็ดตุลาพี่มาเปิดตอนแรกอะตกใจนะว่าเฮ้ยมันไข่ไวมากเลยนะแล้วมันไข่มีเชื้อด้วยนะเพราะด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่ามันแบบว่าไวเกินนะคะบางทีนกสมบูรณ์สมบูรณ์นะแป๊บเดียวเองนะคะพี่อะค่ะก็นับวันรอเลยว่าเมื่อไหร่มันจะฟักปกติยี่สิบวันเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันมันก็น่าจะฟักแล้วใช่ไหมยาวเลยจนมาถึงแปดพฤศจิกามันก็ฟักลูกตัวแรกออกมาแล้วนะคะแล้วพี่ก็คิดว่าวันหนึ่งเว้นไปอีกวันหนึ่งมันน่าจะฟักออกมาอีกตัวหนึ่งไม่ใช่อะค่ะคือผ่านไปจนวันที่สิบสองอะค่ะมันถึงฟักและนาทีเนี้ยที่มันออกจากไข่นะพี่ตื่นเต้นมากเลยคือเหมือนแบบมันค่อยๆขยับตัวออกมาคือถ้าเราไม่ได้ใส่ตู้ฟักไข่นะแล้วเราเห็นกับตานะถ้าน้องๆเจอแบบพี่นะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบตื่นเต้นมากๆเลยถ้าเราเห็นอารมณ์แบบว่านกลูกนกมันเจาะไข่ออกมาเองอย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ยพี่ก็จะมารอนับวันว่าตัวที่สามจะโผล่มาไหมเพราะว่ามันมีบางฟองอะค่ะก็ไข่เหมือนแบบว่าเชื้อไม่เดินนะคะพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะเพราะว่าถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกข้อมูลหน่อยนะพี่อะก็คือเลี้ยงเลิฟเบิร์ดไม่ได้เป็นว่ารู้อะไรมากมายแต่ว่าเอาสิ่งที่เคยผ่านมามาเล่าสู่กันฟังนะคือช่วงนี้เราก็ต้องบำรุงเขาเยอะๆเลยนะคะเราอะถ้าบำรุงตั้งแต่เนิ่นๆอะก่อนที่เราจะเอานกเข้าคู่กันอะพอนกสมบูรณ์นะไข่ยังไงอะอย่างน้อยมันก็ต้องมีสองตัวสามตัวโผล่มาให้เห็นแน่นอนค่ะรับรองเหมือนดูอย่างคู่นี้นะจากนกที่แบบพี่ได้มาฟรีๆเลยนะต้องขอบคุณเขาจริงๆคือเขาก็บอกพี่แล้วล่ะว่ามันผสมได้แต่ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะจนมาแบบว่าเห็นลูกมัน และท้ายคลิปนี้นะคะพี่ก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังคิดว่าจะซื้อเลิฟเบิร์ดมาเลี้ยงให้เชื่องนะสิ่งสำคัญที่สุดเลยอยากให้นกเชื่องเราต้องมีเวลาให้เขานะคะอย่างน้อยวันชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเล่นกับเขาเรียกชื่อเขาปล่อยเขาบินเล่นกับเราอย่างเงี้ยค่ะรับรองยังไงก็เชื่องค่ะ และพี่หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องไม่มากก็น้อยนะคะพี่ไม่ได้ผู้รู้นะแต่แค่มาแชร์ประสบการณ์สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเคยผ่านมาให้กันฟังนะคะใครมีอะไรแนะนำพี่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ